บ้านๆเฮาครับพ่อพี่น้องสองทัพพีนะครับ นะผักลงไปเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ผักกะหล่ำนะครับพ่อพี่น้อง นะคนให้เข้ากันครับพ่อพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า
วันนี้ผักเยอะเลยทำเมนูอะไรคะ
วันนี้จะทำ ขนมจีนซั่วน้ำปลาแดก
เป็นยังไง
กินตามดูแล้วกันนะคะ น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะเฮ็ดน้ำขนมจีน เตรียมผักก่อนนะคะ นี่ผักอีตูอยู่สวนประบาทหุ่นหมี
พ่อไปเก็บมาแล้วเหรอ
เก็บไปแล้ว เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อนลืมตะไคร้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีสิพาไปเฮ็ด ขนมจีนซั่วน้ำปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับผักผักหนาๆแน่นๆนะครับหลากหลายชนิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับเนาะ น้ำหนึ่งขวดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ขวดนี้นะครับเด้อ สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ เปิดไฟนะครับให้ ให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ในระหว่างนี้เนาะพ่อพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีสิใส่เกลือจักเครื่องช้อนเนาะครับเนาะ สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีอาจจะบ่คือผู้ใดนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในระหว่างถ่ายน้ำเดือดเนาะพ่อพี่น้องเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอากระชายนะครับกับตะไคร้เนาะพ่อพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับสูตรพ่อบ้านหุ่นหมีใส่เกลือนะครับใส่กระชายใส่ตะไคร้พร้อมเนาะครับเนาะเพื่อตัดข้าวให้มันหอมๆนะครับพ่อพี่น้อง ตัดข้าวน้ำปลาแดกเด้อเพราะน้ำปลาแดกพ่อบ้านหุ่นหมีใส่น้ำปลาแดก สดนะครับพ่อพี่น้องจากกระปุกนะครับนะ ฮะพ่อพี่น้องน้ำเดือดแล้วนะครับเนาะ ใส่น้ำปลาแดกกันครับอย่างที่บอกเนาะปลาแดกมื้อนี้ใส่เป็นปลาแดกกระปุกของแม่พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ บ้านๆเฮาครับพ่อพี่น้องสองทัพพีนะครับ กะปิพ่อพี่น้อง ครึ่งช้อนนะครับ ขาดไม่ได้นะพ่อพี่น้องนะผงนัวบ้านเรานะครับหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อน หมักหวานจังหน่อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ แต่ผู้ใดมักใส่หัวหอมแดงนะครับจะใส่ได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ แต่สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ซ้ำนี่แหละครับนะ เบิ่งก่อนว่ากะปิมัน ละลายเบิดไปอ่ากะปิละลายเบิดแล้วนะครับเนาะชิมเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้เนาะ โอ้ยหอมน้ำปลาแดกมาเป็นพี่น้องเลย แซ่บแล้วครับพ่อพี่น้อง กินฟรายนะครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับนี่แหละง่ายๆ
ง่ายๆแค่นี้
ง่ายๆครับนี่แหละน้ำ น้ำปลาแดกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นะบัดนี้เขาไปลวกผักกันก่อนแต่ก่อนที่ลวกผักลืมพ่อพี่น้องเดี๋ยวทอด ปลาทูกันนะครับเนาะนะเดี๋ยวไปทอดปลาทูกันนะครับพ่อพี่น้องเนาะ ของพ่อบ้านคุณหมีซั่วปลาแดกนั่นนะครับขนมจีนซั่วปลาแดกนั่น ใส่ปลาทูน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่ใส่แบบทอดเอาเด้อที่การดังไฟนะครับเนาะ นะปลาทูลงทอดครับพ่อพี่น้อง ทีละตัวนะครับเนาะ เปิดไฟเบาๆนะครับจะกินบ่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะเอาแล้วนะครับพ่อพี่น้องทอดปลาทูนะครับเอาขึ้นเลยนะครับแหมๆจังหน่อยก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะปิดไฟเลยนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปลวกผักกันนะครับป่านนี้เนาะโอ้ฝนจิตตกแล้วพ่อพี่น้องเลยลมแห้งคัก หัวประบัดมีผิวก็คักตัด ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนนะครับเนาะ ในการลวกผักพ่อบ้านมีนะครับสูตรพ่อบ้านมีเนาะ
เพื่อ
ให้ผักมัน สดๆจักหน่อยในการลวกนะครับอีกสวยมันสด ใหม่ตลอดเวลา กะหล่ำนะครับพี่น้องพ่อบ้านที่หุ่นหมีที่ลวกแค่บ่บ่กี่อย่างนะครับเนาะมีแค่กะหล่ำกับ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเนาะพี่น้องโอ้ยคิดซื้อบ่คอยก็ได้สวงสเวงอีกแล้ว โอ้ยลมแห้งเนาะประตูกระดังเข่มเลย น้ำลวกผักนะครับพี่น้อง บ่ต้องลวกสุกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ลวกผักกินกับลวกขนมจีนเฮานี่นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเตรียมผักเตรียมมีหยังเรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ เส้นขนมจีนหรือเส้นกระปุ่นเฮานั่นสองติวเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะผักลงไปเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ผักกะหล่ำนะครับพ่อพี่น้อง ลวกกรอบๆจักหน่อยนะครับเนาะมักหลายใส่หลายเด้อมักหน่อยใส่หน่อยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ นะหนาๆจักหน่อยแน่นๆนะครับเนาะ ผักบุ้งครับพ่อพี่น้อง เยอะๆนะครับผักบุ้งคล้องมันเฮาครับพ่อพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับเนาะ ผักชีลาวนะครับ ซื้อมาจากตลาดสิบบาทพี่น้อง นี่ครับสูตรเด็ดเฮาครับ ผักยังละเหือ
ผักขา
ผักขาครับพ่อพี่น้องโอ้ยลืมซื้อ ขอบคุณครับตากล้อง อ่า ผักชีหอมครับพ่อพี่น้อง ผักหอมป้อมเนาะ ผู้ใดมักใส่ก็ใส่บ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อนะครับ ฮะนะครับเด็ดก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักปิดท้ายนะครับในส่วนของผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีตูนะครับเนี่ยไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ผักนานๆแน่นๆยั่วๆครับพ่อพี่น้อง ฮะนะครับพอแล้วเนาะผักเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าเนี่ยครับ สุดท้ายอีหลีเนาะพ่อพี่น้องเนาะก่อนที่ ก่อนที่เอาน้ำยาราดนะครับปลาทูนะครับ ผู้ใดมากินก็ใส่บ่มากินก็บ่ต้องใส่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ พ่อบ้านมันมีใส่กินกินยั่วๆแซ่บๆนะครับ อันนี้ผู้ใดที่ออกออกก็ได้บ่ออกก็ได้เด้อแต่ว่าพ่อบ้านมันมีบ่ออกนะครับ กระดูกมันกรอบๆครับเพราะทอดแล้ว เนี่ยนะครับก้างสิก็เอาใส่ได้เลยแต่ว่าถ้าเด็กน้อยกินก็ย่าย่าใส่เด็กน้อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อมันสิ ผักคอเด็กน้อยนะครับฮะ ในส่วนของหัวพ่อบ้านมันมีก็มีใส่เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮะเรียบร้อยครับ ปลาทูสองตัวนะครับ ราดด้วย น้ำปลาแดกต้มเขาครับพ่อพี่น้อง พ่อบ้านมีเสี่ยวกระชาย โรยลงไปด้วยนะครับ มักสดหลายๆกับใส่หลายๆน้องพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกต้มเขาครับ อย่างดูตากล้องหัวรอตะข่อย ฮะพอแล้วครับพ่อพี่น้อง ราดน้ำปลาแดกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก่าพริกป่นหรือพริกขั่วบ้านเฮานะครับเนาะมาโรยสองช้อนสามช้อนก็แล้วแต่มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะคนให้เข้ากันครับพ่อพี่น้อง โคเรโคเรเนาะครับครับพ่อพี่น้องโคเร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 เนาะครับให้มันเข้าๆกัน เฮ้ย ผักชุ่มๆผักนานๆแน่นๆครับ จะแซ่บครับพ่อพี่น้องเอ้ย ฮะพ่อพี่น้อง ขนเข้ากันเรียบร้อยนะครับอันนี้เนาะมันลุยกันเลยครับพ่อพี่น้อง ข้าวปุ้นซั่วน้ำปลาแดก นะครับพ่อพี่น้องเนาะ ฮะลุยครับ อืม สุดยอดครับ หอมผัก หอมน้ำปลาแดก นะผักชีลาวครับพี่น้อง ตะกล้องจะกลืนน้ำลาย อืม <coughs> เผ็ดจัดใจครับพ่อพี่น้อง ผักนานๆแน่นๆนะครับเนาะ รับบรรยากาศฝนที่ตกครับพ่อพี่น้อง ลมมาบักแห้งหนึ่งครับยันนึกว่าจะฝนที่ตก นะครับว่า แซ่บครับพ่อแม่น้อง คลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่น้องเด้อก็ลองไปเฮ็ด ขนมจีน นะครับข้าวปุ้นซั่วน้ำน้ำปลาแดกเบิ่งเนาะพ่อแม่น้องเนาะตามสูตรสไตล์พ่อบ้านมีเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิแซ่บขนาดใดนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากเพียงนี้ก่อนถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากให้พ่อบ้านหุ่นหมี คิดอยากให้เบิ่งนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพ่อแม่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพ่อบ้านหุ่นหมีและก็ช่อง YouTube พ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ